สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาเก็บข่าวขึ้นฟีดขึ้นเทรนด์กันนะคะ จากแพลตฟอร์ม 163.com Forum Entertainment กันบ้างค่ะ จ้าวลู่ซือกับปรากฏการณ์นะคะ กลับตาลปัตรอย่างรวดเร็วเกินไปนะคะ ตอนนี้กลายเป็นกรณีศึกษาในวงการบันเทิงจีนไปแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าศิลปินทุกคนจะทำแบบจ้าวลู่ซือได้นะเพื่อนๆ มีปัญหากับต้นสังกัดนะคะ ตอนนี้ต้องเรียกว่าอดีตต้นสังกัดนะคะ แต่ก็รอดพ้นมาได้ คือเป็นการมีปัญหาในช่วงที่จ้าวลู่ซือยังคงมีสัญญาเหลืออยู่ถึง 4 ปีด้วยกันนะคะ ซึ่งน้อยมากที่จะหลุดรอดมาได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วที่ผ่านมา แม้กระทั่งดาราดังๆหลายท่านก็ต้องรอจนกระทั่งสัญญาเก่านะคะ หมดเรียบร้อยหรือไม่ก็ขึ้นศาลได้ผลการตัดสินมาเรียบร้อย ถึงจะสามารถขยับขยายไปได้นะคะ แต่ว่าจ้าวลู่ซือนั้นคนละกรณีค่ะ นี่ก็เป็นข่าวนะคะ วันที่ 31 ตุลาคมปี 2025 ค่ะ โดยบล็อกเกอร์ ID นะคะ Yuki Woman Story ค่ะ เอาละค่ะ เขาบอกว่า 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยบัญชีทางการของ News Queen นะคะ ได้ออกแถลงการณ์ขอโทษนะคะ ต่อเรื่องเกมรักในเงาลวงเรียบร้อยแล้วนะคะ สาเหตุมาจากความคิดเห็นของเจ้าของบัญชีนั่นเองนะคะ ที่แบบให้ทุกอย่างโจมตีมากเลย โจมตีละครเรื่องนี้ทั้งที่ คนอื่นๆ แม้กระทั่งพวกเราดู พวกเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะคะ ละครนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำงานเนาะ แล้วก็สะท้อนชีวิต แล้วก็ความปรารถนาในการที่จะมีชีวิตที่สดใส ไม่ว่าจะเป็นทั้งครอบครัวแล้วก็อาชีพการงานของชูเหยียนนางเอกของเรื่องซึ่งก็รับบทนี้โดยจ้าวลู่ซือนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับเรื่องนี้เอาเป็นว่าทาง Yuki Woman Story ก็บอกว่าเดี๋ยวมาแนะนำเนาะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากเลย แล้วก็สมบงมากๆ สถิติผู้ชมช่วงแรกนะคะน่าประทับใจมาก แล้วก็จ้าวลู่ซือเองก็ได้รับฉายามาโดยตลอดเนาะในเรื่องนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นราชินีแบกละครสุดๆเลยนะคะ แต่ว่าบทบาทในช่วงแรกก็มีความแบบตื่นเต้นแล้วก็ดึงดูดมาก ครั้งนี้ก็จ้าวลู่ซือนั้นกลับวังอย่างสวยงามค่ะ เธอทำผลงานได้ดีมากจริงๆเลยนะคะ นอกจากเนื้อเรื่องเครื่องแต่งกายแล้วก็การแต่งหน้าและอุปกรณ์ประกอบฉากในละครเรื่องนี้ ก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเลย โดยเฉพาะการดูแลนะคะเสื้อผ้าหน้าผมสีผมของชูเหยียนที่ถูกแชร์กันไปอย่างล้นหลามบนโลกออนไลน์ค่ะฉันก็คือบล็อกเกอร์นะคะ ฉันว่าละครเรื่องนี้ควรเปลี่ยนชื่อเป็นปาฏิหาริย์เหยียนเหยียนดีกว่านะ เพราะว่าจ้าวลู่ซือนะคะ เปลี่ยนชุด 5-6 ครั้งต่อตอนเลยทีเดียว แล้วก็สะพายถือแบกกระเป๋ามากกว่า 60 ใบตลอดทั้งเรื่องค่ะ แล้วก็การแต่งหน้าก่อนและหลังหย่าก็สวยงามมากเลยนะคะ คนละสไตล์ไม่ได้ซ้ำกันเลยค่ะ อารมณ์แล้วก็สไตล์โดยรวมของซูเหยียนนะคะ ก็ เรียกว่าง่ายมากสำหรับหญิงสาวทั่วไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าคนทั่วไปจะเรียนรู้เคล็ดลับความงามจากซูเหยียนได้อย่างไรบ้างนะคะ ว่ากันว่าชุดหลายชุดในละครเรื่องนี้อิงจากสไตล์ส่วนตัวของลู่ซือเองเลย แล้วก็รสนิยมด้านสุนทรียศาสตร์ของเธอก็โดนใจทุกคนอีกด้วย ปลุกความปรารถนาที่จะแต่งตัวให้ดูดีขึ้นมาได้อย่างแท้จริงค่ะ เพื่อนสนิทแต่งตัวเก่งจังเลยนะคะ ไม่แปลกใจเลยที่อินเทอร์เน็ตทั้งโลกจะคลั่งไคล้ค่ะ ห้องทำงานของซูเหยียนคุณสามารถศึกษาเทคนิคการแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะของซูเหยียนได้แบบ 3 วัน 3 คืนรวดๆเลยนะคะ อยากรู้ไหมว่าในตู้เสื้อผ้าของซูเหยียนมีอะไร อ่านต่อเลยสาวๆนะคะแอดวานก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนี่แหละค่ะ ในละครเนี่ยสไตล์ของ ซูเหยียนโดยรวมคือหญิงสาวเริ่มต้นด้วยหญิงสาวผู้สูงศักดิ์เข้ากับบุคลิกของเธอได้อย่างลงตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เธอเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองนี่ก็คือช่วงหลังด้วย เสื้อผ้าของเธอก็ยิ่งเน้นความสง่างามของเธอมากยิ่งขึ้น เน้นความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะเสน่ห์ของทายาทเศรษฐีนะคะ หลายคนคงรู้สึกเหมือนฉัน ตอนที่ซูเหยียนกำลังจะถูกเปิดโปงเรื่องการโกหกเรื่องพ่อแม่ของเธอใช่ไหมล่ะ ในชีวิตจริงนั้นเธอรู้สึกประหม่ามากกว่านะคะ คือคนดูประหม่ามากกว่าซูเหยียนที่อยู่หน้าจอซะอีก ในตอนแรกๆนั้นซูเหยียนทุ่มเทอย่างมากให้กับการแต่งตัวเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ตระกูลเศรษฐีค่ะ ชุดของเธอแต่ละชุดล้วนหรูหราอย่างเหลือเชื่อ ให้ความรู้สึกราวกับเป็นทายาทตัวจริงเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเสื้อผ้าส่วนใหญ่ของเธอนั้นยังเข้ารูปช่วงเอว ซึ่งก็เสริมให้รูปร่างของจ้าวลู่ซือดูโดดเด่น รูปทรงที่พอดีตัวแต่ไม่รัดรูปก็คือความแตกต่างระหว่างลุคทายาทสุดหรูหรากับสไตล์อินฟลูเอนเซอร์ทั่วไปค่ะ เรายังสามารถจะเรียนรู้จากสูตรการแต่งตัวสุดเนียบของซูเหยียนในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยนะคะ เลือกลุคหรูหราแบบ Chanel ที่แบบเรียบง่ายแต่ว่าดูหรูหรา แทบไม่ต้องฝึกฝนการแต่งตัวใดๆเลย นี่แหละคือความฝันของคนขี้เกียจค่ะ ในเรื่องของสีสันนะคะ ให้เลือกสีอ่อนๆไว้ที่มีความอิ่มตัวต่ำ หากรู้สึกว่ามันดูจืดชืดไปลองเพิ่มลูกเล่นเล็กๆน้อยๆ เช่นหมวก หรือสร้อยคอค่ะ เพื่อสร้างมิติขึ้นมานะคะ สไตล์ลำลองแล้วก็สไตล์การเดินทางไปทำงานค่ะ ซูเหยียนมักจะแต่งตัวอย่างมืออาชีพ แล้วก็ดูดีมีระดับในที่ทำงาน มักจะสวมกางเกงยีนนะคะ เข้ารูปแล้วก็เสื้อเชิ้ตเนื้อนุ่มๆ เธอคือแบบอย่างที่ดีให้กับคนทำงานด้วย คุณสามารถเรียนรู้นะคะ จากแนวทางการแต่งตัวในชีวิตประจำวันของซูเหยียนที่ผสมผสานสไตล์เรียบง่าย เข้ากับสไตล์ที่ดูหรูหราค่ะ เสื้อเชิ้ตแล้วก็แจ็คเก็ตควรมีดีไซน์ที่ลงตัวเพื่อไม่ให้ดูเรียบเกินไป ลองพิจารณาสไตล์แบบเปิดไหล่ดูนะคะ ดีไซน์ไม่สมมาตรลองใส่ดูบ้าง หรือว่าผูกริบบิ้นหรือว่าเนคไทค่ะ แม้ว่านะคะจะดูเรียบง่าย คุณก็สามารถเพิ่มลูกเล่นเล็กๆน้อยๆ เพื่อเปลี่ยนลุคให้ดูหรูหราขึ้นได้นะคะสำหรับกางเกงของชูเหยียนนั้นมักจะเลือกแบบเรียบง่ายสำหรับลุคสบายๆนะคะ ลองจับคู่กับกางเกงคาโกหรือว่ากางเกงยีนส์ดูนะคะสำหรับสไตล์ที่ดูหรูหราและเฉียบคมขึ้น ลองเลือกเสื้อเชิ้ตกับกระโปรงสีดำค่ะ เพื่อลุคที่ดูเก๋ไก๋แล้วก็ดูหรูหรานะคะ เครื่องประดับนะคะ เสื้อผ้าของซูเหยียนส่วนใหญ่ เน้นโทนสีเรียบง่ายแต่หรูหรา โดยใช้โทนสีกลางๆมากมาย เช่น สีดำ สีขาว สีเบจ สีกากีแล้วเครื่องประดับเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างสมดุลให้กับลุคนะคะ ในโชว์ก็เต็มไปด้วยรายละเอียดการแต่งตัวที่ชาญฉลาด เช่น ต่างหูเพชร สร้อยคอไข่มุก ผ้าพันคอนะคะ เครื่องประดับชิ้นเล็กๆเหล่านี้ช่วยยกระดับลุคโดยรวมได้อย่างแท้จริงค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากแต่งงานเข้าสู่ครอบครัวที่ร่ำรวยแล้วเนี่ย เครื่องประดับมุกของเธอนั้นน่าจดจำและเปี่ยมไปด้วยกลิ่นอายความหรูหราเลยนะคะ จริงๆแล้วก็มีหลายวิธีในการนำไข่มุกมาผสมผสานค่ะ ซึ่งคนธรรมดาอย่างเราๆก็สามารถจะเรียนรู้ได้ เลือกใช้มุกนะคะ แบบเรียบง่ายสีขาวออสเตรเลียคลาสสิกก็จะเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมค่ะ เหมาะสำหรับทั้งโอกาสทางการแล้วก็สวมใส่ในชีวิตประจำวันด้วยทำให้ดูสง่างามแล้วก็ล้ำสมัยยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนผมของซูเหยียนถูกพูดถึงมากกว่าเรื่องแต่งหน้าเสียอีก ตั้งแต่เครื่องประดับผมทรงผมไปจนถึงเนื้อสัมผัสแล้วก็สีผมค่ะ ทุกอย่างล้วนถูกวิเคราะห์อย่างละเอียดถี่ถ้วน รสนิยมด้านความงามของลู่ซือนั้นยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง สีผมนะคะ อันดับแรกสีผมของซูเหยียนซึ่งเป็นประเด็นที่ถูกถามถึงมากมายนะคะ ในหลากหลายแพลตฟอร์มเลย ก็ช่วยเพิ่มความงดงามให้กับเธออย่างแท้จริงค่ะ สีผมของเธอเป็นสีน้ำตาลหม่นเฉดสีต่างๆที่ปรากฏภายใต้แสงที่แตกต่างกัน ได้รับแรงบันดาลใจจากเกาหลีนะคะ อย่างมากเลยค่ะ สีผมอ่อนๆนี้เหมาะสำหรับสาวสวยในฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาวนะคะ สีน้ำตาลอ่อนๆให้ความรู้สึกสง่างามค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีใบหน้าบอบบาง ไม่ว่าคุณจะมีผิวขาวโทนเย็นหรือว่าผิวโทนอุ่น ก็ทำให้ผิวของคุณดูสดใสเปล่งปลั่งนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโทนผิวเหลืองของสาวเอเชียค่ะ ทรงผมนะคะ ทรงผมที่ซูเหยียนมักจะเห็นบ่อยๆได้แก่ การมัดผมครึ่งศีรษะมวยผม แล้วก็ผมยาวหยักโศกตามธรรมชาติค่ะ ซึ่งแต่ละทรงก็ล้วนสวยงามจับใจ แล้วก็เครื่องประดับที่สะดุดตาก็เป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะที่คาดผมไข่มุกที่เธอสวมใส่นะคะ ช่วยเพิ่มมิติให้กับทรงผมของเธอ ดีไซน์ผ้าซาตินที่ผสมผสานกับไข่มุกนะคะ 3 เส้น แล้วก็โทนสีขาวดำสุดคลาสสิกนะคะ ทำให้ลู่ซือดูราวกับเป็นทายาทเศรษฐีที่แบบตัวละครซูเหยียนถ่ายทอดออกมาในทันทีเลยค่ะการดูแลเส้นผมบ้างนะคะ มีใครบ้างที่ไปทำผม หลังจากที่ดูนะคะ เรื่องเกมรักในเงารวงค่ะ ก็แม้แต่พี่เลี้ยงเด็กก็ยังใส่ใจในรายละเอียดอันหรูหราเหล่านี้นะคะ แสดงให้เห็นว่าสิ่งสำคัญสำหรับออร่าของสตรีผู้สูงศักดิ์คือการมีเส้นผมที่ดูนุ่มสลวยดุจแพรไหมนะคะเพื่อนๆ ก็เคล็ดลับการดูแลเส้นผมสำหรับสาวๆที่คุณสามารถดูแลเส้นผมได้โดยไม่ต้องไปร้านทำผมทำอย่างไรได้บ้างนะคะ เขาบอกว่าให้หาหมวกเนาะ สวมหมวกหรือว่ากางร่มเมื่อออกไปข้างนอกเสมอเพื่อปกป้องผิวไม่แดดแล้วก็ผมชี้ฟูนะคะ เสียจากแดดสระผมด้วยน้ำอุ่นอุณหภูมิประมาณ 40 องศาเซลเซียสค่ะ เป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการดูแลเส้นผมเฮ้ยร้อนไปหรือเปล่าเพื่อนๆ 40 องศา ได้ต่อไปบำรุงผมเป็นประจำนะคะ การมาสก์ผมนะคะ สัปดาห์ละครั้งจะเห็นผลทันทีค่ะ รสนิยมด้านความงามของลู่ซือนั้นน่าทึ่งจริงๆ การแต่งหน้าของซูเหยียนนั้นดูเป็นธรรมชาติสุดๆ ไม่ว่าจะลุคธรรมชาติแบบเรียบๆ หรือว่าลุค smoky eye ก็ดูเก๋ไก๋ไปหมดนะคะ คิ้วและดวงตาค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ ดวงตาคือหน้าต่างของดวงใจนะคะ การแต่งคิ้วของซูเหยียนดูอ่อนโยนแล้วก็เข้าถึงได้ง่าย แต่ในขณะเดียวกันก็ให้ความรู้สึกโดดเด่นนะคะ มุมคิ้วด้านในให้ยื่นไปข้างหน้าเล็กน้อยค่ะ เชื่อมต่อกับสันจมูกอย่างเป็นธรรมชาติเพื่อเพิ่มมิติให้กับใบหน้าแล้วก็มุมคิ้วด้านนอกดูสะอาดตาแล้วก็คมชัด วิธีนี้จะสร้างเอฟเฟกต์นะคะ ดวงตาโอบล้อมคิ้ว แล้วก็แบบเสริมให้โครงหน้าดูเด่นยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ การแต่งตาก็มีเสน่ห์น่าหลงไหลให้ทำตามลู่ซือไปเลยนะคะ แล้วก็จะได้ลุคที่น่าหลงไหลแบบเดียวกันนะคะ ได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ ใช้อายแชโดว์สีชมพูนะคะ สีประมาณชมพูอบเชยเพื่อนๆ ทาที่รอยพับเปลือกตา2ชั้นก็เน้นบริเวณใต้ตาด้วยสีเบจนะคะ อ่อนๆ แล้วก็ทาอายแชโดว์สีเทา smoky ค่ะ เป็น smoky แบบ shimmer ด้วยมีประกายประกายเนาะที่มุมด้านในของเปลือกตาเพื่อเพิ่มความหรูหราเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะก็ชมว่าขนตาปลอมของลู่ซือที่ใส่เป็นซูเหยียนนั้นก็ดูเป็นธรรมชาติอย่างเหลือเชื่อเลย เวลาเลือกนะคะ ขนตาปลอมก็แนะนำให้เลือกขนตาแบบเส้นเดี่ยวๆที่บางเบาสำหรับเติมช่องว่างนะคะ แล้วก็ติดขนตาปลอมที่มุมด้านนอกของขนตาด้านบน เพื่อให้ดวงตานั้นดูยาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ การแต่งตาแบบลิปสติกนะคะของซูเหยียนเน้นเฉดสีธรรมชาติ ที่ช่วยเน้นความคมชัดเหมาะสำหรับผู้ที่มีใบหน้าบอบบางนั่นเองค่ะ สร้างอายแชโดว์สีอ่อนๆบริเวณขอบตาด้วยดินสอเขียนขอบปากก่อนค่ะ จากนั้นค่อยทาลิปกลอสให้ความชุ่มชื้นที่กึ่งกลางริมฝีปาก เพื่อให้ลุคดูอวบอิ่มขึ้นทันทีนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นเรียบร้อยแล้วสำหรับการแต่งหน้าอันเปล่งประกายของซูเหยียนนั่นเองนะคะ โอ้โห แล้วค่ะ ก็มีการแกะนะคะ การแต่งเนื้อแต่งตัวของลู่ซือที่รับบทเป็นซูเหยียนกันมาเลย ก็จริงๆเป็นคำถามที่น่าสนใจเนาะ เพื่อนๆมีใครดูแลตัวเองมากขึ้น หลังจากที่ดูความสวยความงามของจ้าวลู่ซือผ่านจากตัวละครซูเหยียนแล้วบ้างเอ่ยนะคะ อย่างแอดวานก็ไม่ได้เลียนแบบอะไรมากนะเพื่อนๆแอดวานเองแต่ก็มีความกระตือรือร้นที่แบบอยากจะสวยมากขึ้น เพราะว่านะคะอย่างที่ทำงานเราก็แต่งหน้าไม่ได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าบางทีเราต้องลงไปที่ห้อง clean room อะไรเงี้ยซึ่ง clean room เขาเป็นห้องควบคุมอะไรทุกอย่างเลย particle อะไรทุกอย่าง เพราะฉะนั้นก็พวกเราไม่สามารถที่จะแต่งหน้าแต่งตาเข้าไปได้นะคะ <laughs> เป็น medical device นะคะ ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าแต่งตัวเท่ๆได้อยู่แล้ว ก็ใส่ยีนใส่อะไร ก็มีแค่ลดน้ำหนักอย่างเดียวอ่ะเพื่อนๆก็ดูแลตัวเองมาโดยตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นน้องจ้าวลู่ซือแล้วก็เดี๋ยวถ้าแบบไปเที่ยวที่ไหนถ้าตอนไปเที่ยวเราก็แต่งบ้างอะไรบ้างนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเก็บข่าวอื่นๆกันต่อใน episode ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ